ตีดีดี ตีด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 ี ตีดีดี ตีดีดี
โอ้
โอ้โฮ
โอ้โห
โอ้โฮ
โอ้โฮ
หมาร่วมแจม
โอ้โฮ
สวัสดีทุกคนนะครับผมวันนี้เรามาอยู่กันในเกม
เฮ้ย
Roblox นะครับอยู่ใน map Titanic นะครับผมจำชื่อไม่ได้แล้วเหมือนกันนะครับผมเดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ที่ด้านล่างแล้วกันแบบนี้นะครับซึ่งแบบนี้ก็คือจะให้เรานะผมเอาชีวิตรอดนะครับผมในเหตุการณ์เรือไททานิกล่มให้ได้นะครับและนี่ก็คือเรือที่เราจะใช้แบบว่าในการหนีนะนี่ไปเดี๋ยวเราจะพาไปดูจุดที่แจ็คกับโรสนะผมโอ้โหหมานี่ก็มีหมาบนเรือด้วยวะเนี่ย
โอ๊ย เฮ้ยเออ
นี่คือจุดที่แจ็คกับโรสแบบว่านี่ครับผมชูมือ
จุดที่แจ็คกับโรสหอน
เดี๋ยวเอาภาพให้ดูครับเป็นประมาณนั้นเลยนี่ไงแจ็คกับโรสโอ้โห
เอ้ยนี่ไง <chuckles>
ใช่ไหมนี่
โอ้โฮดู
ผมจะบอกให้นะครับอ่ะปอนกับปอนอ้าว เดี๋ยวผมเป็นอะไรวะเนี่ย
อ้าว อ้าวอยู่ดีๆคอพับเฉยเลยอ้าว
อ้าว
อ้าวคอพับ <chuckles> อยู่ดีๆ
อ้าว
เอาแล้วทำไมผมคอหลุด
คอพับเฉยเลย
โอ้โหทำไมผมตาย
อ้าว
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 เฮ้ย
เอาผมตายเฉยเลย
<chuckles>
ปอนกับกุ๊บเคยดูเรื่อง Titanic ไหมครับ
เคยครับ
ผมไม่เคย
เคยแบบศึกษาไหมว่าแบบ Titanic มันคืออะไรเหตุการณ์มันมีอะไร
เคย
อืมพอรู้คร่าวๆครับพอรู้คร่าว
ไหนลองเล่าดิว่าเป็นประมาณไหนเท่าที่รู้
ๆถ้าได้รู้ก็คือ
เรือล่มจบ
ล่มแค่นั้นแหละ
เอาแล้วทำไมมันถึงล่มอ่ะ
ไปชนภูเขาน้ำแข็งไง
<coughs>
เหตุการณ์ก็คือจะเป็นประมาณว่าเรือมันจะไปชนภูเขาน้ำแข็ง เรือมันก็เสียหายแล้วเราก็ต้องเอาชีวิตรอดให้ได้นะครับผม
อา อ๋อ
นั่นแหละตอนนี้เราก็แค่รอนะรอให้มันชนภูเขาน้ำแข็งแค่นั้นแหละไม่มีอะไรมาก
นี่เราต้องมารอวันตายเหรอเนี่ยตายแล้ว
แต่คือเราจะไม่ทำการเล่นใหม่นะทุกคนคือถ้าเราตายปุ๊บเราจะตายเลยแต่เมื่อกี้ถือว่าไม่นับที่ผมตายเมื่อกี้
แจ็คมาโอบหน่อย <chuckles>
<chuckles>
แจ็คมาโอบหน่อย
มาดูซิว่าเราทั้ง3คนใครจะรอดใครจะตายนะผมใครที่ตายก็คือตายเลยนะไม่มีการเล่นใหม่นะครับผม
เฮ้ยนี่ไงภูเขาน้ำแข็ง
เฮ้ยมีภูเขาน้ำแข็งแล้ว เฮ้ยรีบบอกกัปตันเร็วภูเขาน้ำแข็งกัปตัน
เออกัปตันเออ
แคปตัน
เออกัปตันอเมริกา
โอ้ยได้ไงได้ไง
เฮ้ยมาแล้วมาแล้ว
iceberg iceberg
ยูเทิร์นเร็ว
มันจะยูเทิร์นยังไงล่ะ
หักซ้ายหักซ้ายเลยหักซ้าย
ทิ้งสมอทิ้งสมอ
หักซ้ายเต็มกำลัง
โหตอนนี้จะชนแล้ว
กัปตันหักซ้าย
อ๋อ
หักซ้ายทีครับ
เฮ้ยเรือมันจะสั่นแล้วพวกเราจะกระเด็นไหมเนี่ย
ไม่น่าจะกระเด็นมั้งเอ้ยมันจะชนแล้วอีกนิดเดียว
นั่นสิ
เอ้ยมา
เอง
อีกนิดเดียวอีกนิดเดียว
แล้ว
และนี่คือเหตุการณ์ที่ทำให้เรือไททานิกล่มนะผมก็คือการไม่เรียกว่าชนดีกว่าเรียกว่าเฉี่ยวภูเขาน้ำแข็งอ๋อมีคนลงไปแล้ว
เฮ้ย เออมี
เอา
เฮ้ยไอ้เขาไปเอาชีวิตรอดบนนั้น
คนกระโดดลงไปอะ
คนปีนภูเขา
เฮ้ย
นี่เห็นไหมเสียงน้ำแข็งมันขูดกับใต้ท้องเรือครับ นี่แหละนี่ป่ะ
อุ้ย แล้วมีคนลงไปสำรวจ
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
อ๋อ
อ๋อ
อ้าวเราได้ผู้รอดชีวิตแล้วคนที่อยู่บนภูเขาน้ำแข็งนั่นเอง
<chuckles>
<chuckles>
โอ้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 
ตอนนี้ครับคือเหตุการณ์ก็ได้ชนไปแล้วใต้ท้องเรือได้โดนความเสียหายจากน้ำแข็งแล้ว
จะเริ่มจมแล้วเหรอ
ใช่มันจะเริ่มจมหลังจากนี้แต่ว่าเราต้องรอดูก่อนแป๊บนึงดูด้านในดิเหมือนของจริงนี่เข้ามาด้านนี้ได้ด้วยนี่
เฮ้ย โอ้
เออตรงนี้เข้าได้
เฮ้ยนี่มันคือจุดที่นี่นี่หว่าถ้าดูในหนังนะผมนี่แจ็คจะมาหาโรส
เฮ้ย จุดกินข้าวใช่ไหม
แจ็คจะมาหาโรสตรงนี้ทุกคน นี่แจ็คจะยืนรอตรงนี้แล้วก็โรสก็จะเดินลงมาครับ
เฮ้ย นะเดี๋ยวเป็นรถให้มา
เป็นโรสเลย
แหวน
โอ้โหโรสว่าไงครับ
โอ้โห
และเหตุการณ์เรือล่มของเรือไททานิกนี้นะครับก็เกิดในปี 1912 นะครับในเดือนเมษาแต่เป็นน่าจะเป็นช่วงสงกรานต์ป่ะวะถ้าจำไม่ผิดตอนนี้ความผิดปกติของเรือยังไม่มีนะเพราะว่ามันเรือมันยังแบบยังใหญ่อยู่ไงมันยังแบบน้ำเข้ามาไม่เยอะนะครับเอ้ยเพื่อนนายคิดว่าเราจะไปถึงสหรัฐหรือเปล่า
<chuckles> น่าจะอยู่แค่ทะเลจีนเนี่ยแหละ
นี่มันทะเลแปซิฟิกทะเลจีนอะไรของนาย
โอ้ เออว่ะ
จับมือไว้แล้วไปด้วยกัน
ไปสหรัฐ
ไปใต้ทะเล
โอ้โห
ไปดูปะการังไหม
เอ้ยรู้สึกว่าเรือมันจะเอ็นเอ็นเลยนะ เอ็นลงหน้านิดนึงเลยนะ ตอนนี้เราต้องทำเหมือนว่าเราไม่รู้ไงเพราะว่าในหนังไม่มีใครรู้นะครับตอนแรกว่าแบบเรือมันจะจมนะครับเพิ่งจะมีคนรู้ทีหลังว่าโอ้โห
เฮ้ยอ่ะเอ้ยขึ้นได้เลย
เฮ้ย
<chuckles>
คือทางนี้เลยไป
ติดเลย
อยู่บนเรือไหนมันดูปลอดภัยกว่ากันวะเนี่ย <laughs> อันนี้ไว
<chuckles>
เออนั่นสิ
กิ้งมะเนี่ย
ตัดไอ้หย่อนเชือกเลยป่ะหย่อน
อ๋ออ๋ออ๋อ โอ้
มันหย่อนได้เหรอ
เชือกเลย
โอ้โอ้
อ้าว
อ้าว
อ๋อลงไปแล้ว
ลงไปแล้ว
เฮ้ย
โอ้โห กรุ๊ปลงมาแล้วครับลาก่อนกรุ๊ปตีดีดีตีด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 
เฮ้ยี
ลาก่อนโอ้
เฮ้
ขึ้นไม่ได้แน่นอนนะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย <chuckles>
ย
อ่ะให้โอกาสกรุ๊ปให้โอกาสกรุ๊ปเข้ามาใหม่ <laughs> เรือนี่ไม่น่าขึ้นเลยวะ <laughs> เฮ้ยนี่ไงมีเอาลงแล้วมีเอาลงแล้ว
ไปเร็วไปเร็ว ไปลงเหรอ เดี๋ยวฟังนึง
กดไงอ่ะกดคลิกเหรอ
ตรงไหนวะคลิกเหรอคลิกค้าง อี
จริงไงอ่ะ
ไม่รู
นี่ไงเ
้
เฮ้ยเอา
รือลงมาแล้วเฮ้ย
ลงแล้วลงแล้ว
เฮ้ยเราต้องเอาลงค่อยๆลงค่อยๆ
เฮ้ยเดี๋ยว เฮ้ยทำไมห้อยแบบนั้นอ่ะ
เฮ้ยรีบเอาลงรีบเอาลงตรงนี้ปอน
เอาลงไงวะเอ้ยเรือลงรอดแล้ว
รีบ
เฮ้ยเรือลงลง
โอเค
ไปฟังไปฟัง
ลงแบบลงเลยอ่ะ
เฮ้ยเราต้องไปด้านหน้าเราต้องไปด้านหน้าดิ
ด้านนี้มันจะจมนะ
เขาจะรอเหรอ
นี่ด้านหน้าด้านหน้าด้านหน้าเหมือนด้านหน้าเขาจะรออยู่ เราต้องขึ้นไปบนเรือเฮ้ยฮัลโหล
เขาไปแล้ว
เหรอ
ฮัลโหล
เขาไปแล้ว
เฮ้ย
เฮ้ยเขาไปแล้ว
เอ้ย
นี่
กรรมกร
ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล
ช่วยด้วย
ฮัลโหล มารับหน่อยเฮ้ยมารับแล้วมารับแล้ว
เออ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 อีกนิดนึงอีกนิดนึงเออ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ไป
เออ ลง
ไปแล้ว
เอาเลยเอาเลยเฮ้ย
ลงลงลงเออ
ได้
เอ้ยเออเออ
เออเออ
แจ๋ว ตอนนี้คือเราน่าจะรอดแล้วนะอยู่บนเรือแล้วก็รอให้เรือจมดูเรือจมนะแต่คนนี้เขาจะไปไหนอ้าว
อ้าว
อ่า
เฮ้ย
อ่าอย่าบอกเรือพัง
ตายได้ไง
อ้าวเอาตายได้ไงวะ
บอกเรือพังแล้วไม่เอานะ
อยู่บนเรือ
<chuckles>
คุณผู้หญิงครับคุณไปช่วยคนบนเรือหน่อยครับผมมีผู้รอดชีวิตอยู่เห็นไหมคุณเห็นไหมบนนั้นน่ะ เอาคุณผู้หญิงหายไปแล้ว
อ้าว
เฮ้ยเขาไปแล้วไป
เร็วๆขับเรือขับเรือ
ไปเลยไปไปไปวนวนวน
ไปช่วยเดี๋ยวไปช่วย
เออช่วยช่วยช่วย
เร็ว
ต้องไปช่วยเขาหน่อยตีดีดีดีนี่ไงมีคนอยู่
เร็ว
เออ
ในน้ำทะเลด้วยเขาน่าจะหนาวน่าดู
ช่วยเขาเร็ว
ดีดีดี ดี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 
ฟังไม่ได้จมไปเอ้ยว่ายน้ำมีคนว่ายน้ำจอดจอดจอด
เฮ้ยโอ้โหมีคนว่ายน้ำมา มีคนว่ายน้ำมา มีคนว่ายน้ำมา
ขึ้นมาแล้วขึ้นมา
เฮ้ย
คุณคือผู้ถูกเลือก
เอ้ยอ้าว
ไม่มีคนโดดมาแล้วจมหายไปไหนอะ
เอาเดี๋ยวมีคนโดดแล้วก็จมหายไปเลย
เออมีคนโดดแล้วจมหายเลย
คุณผู้หญิงครับผมมาช่วยแล้ว
มาเร็ว โรส
โอ้ my god แต่งไม่ต้องแต่งครับผมมานี่เลย มันเป็นหน้าที่ของพวกผมอยู่แล้ว โรสลงมานี่แล้วโรส
เพื่อ
เอ
มา
อโอ้ยโอ้ยจะจมจะจม
โอ้ยเอ้ย
อ๋ออ๋อ
เดี๋ยวนะ โอ้ย
เอ้ย
เอาร่วงอีกแล้วเอา
เฮ้ยโอ้ย
เอาตีกัน
ไอ้ใจไอ้กิ้งกิ้ง
มานี่เร็ว
เอา
บินมาเลย
บินบินบิน
โห ยังมีคนอยู่บนเรือเราก็ต้องไว้อาลัยให้กับพวกเขาด้วย
ยืนไหมล่ะยืนไว้อะไรเลย <chuckles>
ยืนเถอะคุณยืนคนเดียวเถอะ
เอาไหม ยืนไหมยืนไหม
เดี๋ยวคุณตกเรือนะ
แล้วปล่อยให้เขาตาย
เราทิ้งให้พวกเขาอยู่บนเรือ เราไม่สามารถช่วยพวกเขาได้
เราเสียจุย
เออ
น่าจะ2 ชั่วโมงอยู่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอ้ย
เฮ้ยเริ่มมีอาการ เสา
ไปแล้ว
นี่ร่วงมาแล้วจมมาแล้วครับ
เสาพังแล้ว
แต่คนทำแบบนี้ก็ถือว่าทำได้ดีมากเลยครับจุดที่คนอยู่ส่วนมากนะผมก่อนที่เรือจะอับปางก็คือท้ายเรือนะผมเป็นจุดที่คนไปออกันตรงนั้นเยอะมากครับ
มาช่วยแล้ว
คนนี้เขาว่ายน้ำมารับแล้ว
มีคนตายไป
เฮ้ยไอ้
เอ
แล้ว
ตาม้ไป
ยก็จะตายแล้วขึ้นมา
ตามไป
ขึ้นมาแล้
ขึ้นมา
โอ้โ
ว
เอ้
ห
ย
เฮ้ยมีคนว่ายมาหาเราด้วย
เฮ้ยเต็มแล้วเรือนี่
แล้วไปก็ไม่ว่ายหาเรือ
อัดแน่นหมดแล้ว
เฮ้ยเต็มแล้วเต็มแล้ว
ว่ายไปเรืออื่น
ไปเรือนู้น
ตามมาตามมาเดี๋ยวไปลง
ไอ้เขียว
ไปส่งเร็วไปส่งเขาเอ้ยเอ้ยเอ้
มานี่นี่นี่
เออถล่ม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 
ยเรือโยกเรือโยก
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยไฟฟ้ากำลังจะดับ
เออไฟฟ้าดับไฟฟ้าดับ
เฮ้ยโอ้โห
ดับแล้ว อ่ะทำไมไม่นั่งเรือนึกเรือนึกทุยเรือนู้นกัน
เฮ้ยเอ้ยนี่ไงเอ้ย
โอ้ยโอ้ยหักแล้ว
ยังไงหักแล้วหักแล้ว
ป๊อปแล้ว
โอ้
เฮ้ยถอยเร็วมันกำลังจะดึงแล้ว <chuckles>
มันจะหักลงไปแล้วมันก็จะเด้งขึ้นมาครับ โอ้โหโอ้โหโอ้โหฉากหักอลังการมาก
เฮ้ย เอ้ยโดนดูดแล้วเรือที่อยู่ตรงนั้นจะเป็นยังไงวะเนี่ย
นั่นสิ โอ้มีคนยังมีคนอยู่ท้ายเรือโอ้เป็นภา
เฮ้ยยังมีคนอยู่เลย
พที่น่าเศร้าซะเหลือเกิน มาดูครับ
เรือเราก็จะจม นะ ดูดิ
ตอนนี้มีเรือชูชีพประมาณ3ลำนะ ตรงนู้นหนึ่ง
โอ้ย
ใช่ใช่
ยังมีคนอยู่บนเรืออยู่เลย เอ้าไม่ลำมาอยู่ใกล้เรา <laughs> นั่งกันมา 4คน
<chuckles>
แหมตื่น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 
มาชน มาชนอีก
<chuckles> เขาจะแข่งหรือเปล่า
<laughs>
เรามาดูเหตุการณ์นี้จะมีคนอยู่บนเรือจริงๆด้วยประมาณ2คน3คน โอ้มีคนตกด้วยนะเมื่อกี้เห็น
เออ
โอ้ดูดิมีคนอยู่บนท้ายเรือเห็นไหม
เออ
กระโดดยงเหยงยงเหยงอยู่เลย
เอ้ยขับไปดูเร็วขับไปดู
เฮ้ยตั้งแล้ว
ไม่
เราจะเอาเรื่องเล่านี้เป็นเล่าโอ้จมแล้วทุกคน
บุ๋ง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 
บุ๋งบุ๋งเลย
เฮ้ยมีพ่นน้ำออกมาด้วย <chuckles>
โอ้โห
เออ
ไททานิก
ดีดีดี ดีดีดี
อะไร
ดี
จม
มิดลำมันยังมีคนอยู่เลยนะ
เออ
เออ สามคน
แล้วคนพวกนั้นเขาก็ตายเพราะว่าอากาศที่หนาวเกินไปนะครับในน้ำเฮ้ยยังมีคนรอดอยู่เนี่ยโอ้รอด
ก็ไปดูตรงที่จมอ่ะ เฮ้ย
เฮ้
แล้วทุกคน
เย
ยรอดแล้ว
เย
้
เอ้
มีข่าวบอก
้
โอ้
New Block Time
ออกข่าวหน้าหนึ่ง
Titanic แบบว่าเกิดอับปางนะครับผมหลังจากที่ได้ชนกับภูเขาน้ำแข็งนะครับสำหรับคลิปนี้นะผมหวังว่าทุกคนจะชอบนะครับผมเป็นยังไงกันบ้างกับการเอาชีวิตรอดบนเรือไททานิคใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้พวกผมด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าไปแล้วผมบ๊ายบายครับ
บ๊ายบายจ้า